สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนรวมถึงนักเรียนที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยนะครับ วันนี้ Lee Sorot ก็จะมาทำภารกิจใหม่ๆ คราวนี้เรามาเริ่มต้นจากฝั่งธนบุรีถนนจรัญสนิทวงศ์บ้างนะครับ ก็เป็น ศูนย์การค้าเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ที่สุดในย่านถนนจรัญนั่นก็คือโฮมโปรนั่นเองเพิ่งเปิดได้เมื่อปี 2564 ตอนโควิด ถือว่าเป็นการเติบโตของถนนจรัญเนื่องจากมีคอนโดมิเนียมขึ้นเยอะ ตรงนี้เราย้อน นิดนึงไปที่ซอย 18 ซอยวัดโพเรียง วันนี้ครูจะพาไปทางลัดเป็นถนนลัดนะครับ รถยนต์ก็เข้าได้ รถจักรยานยนต์ก็เข้าได้ดีเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจากถนนเส้นนี้เมื่อไปเส้นทางลัดตรงนี้แล้วจะไปโผล่กองทัพเรือได้เร็วมากๆในช่วงเวลาเร่งด่วนแนะนำเลยนะครับ โดยเฉพาะใครใช้รถจักรยานยนต์ ตอนเช้าเนี่ย จะไวมากๆไปทำงานทันแน่นอนนะครับ ไปเช็คชื่อทันแน่นอน ก็วิ่งไปตามถนนเลยนะครับ เนื่องจากมันเป็นถนนเล็กๆ ถนนซอยดังนั้นไม่ต้องคิดอะไรครับ ตรงตามเส้นทางอย่างเดียวเลย เน้นตรงไหนมีเสาไฟฟ้าเนี่ยก็วิ่งตามเสาไฟฟ้าเลยครับ ถนนเมน ตรงนี้วิ่งเข้าไปครับตาม GPS เลยนะครับ ก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนอิสรภาพได้ ระวังรถสวนนิดนึง ถ้าเกิดเป็นรถยนต์เนี่ย ถ้าสวนเนี่ยต้องหลบข้างทางนิดนึงนะครับ เพราะว่าในนี้เนี่ยหอพักเยอะ แล้วเป็นจุดที่หอพักราคาถูกด้วย ใครอยากได้รายละเอียดเกี่ยวกับที่พักในกรุงเทพเนี่ยคอมเมนต์มานะครับ ขอสัก 10 ไลค์ เดี๋ยวครูจะทำคอนเทนต์หอพักให้สำหรับคนเงินน้อยนะครับ เริ่มต้นเห็นไหมครับ ในนี้เนี่ยมีหอพักเยอะเลย ต้นซอยเนี่ยก็เป็นรถไฟฟ้าจรัญ13 ท้ายซอยก็เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินโพสามต้น เรียกว่าตรงนี้ทำเลทองเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะประหยัดค่าใช้จ่ายหอพักในซอยนี้ ราคาแค่ 3,000 2,500 ถึง 3,500 เท่านั้นเอง ถือว่าถูกมากๆที่ใกล้รถไฟฟ้าขนาดนี้นะครับ แต่อาจจะต้อง ต่อวินนิดนึง เราก็ตรงเข้าไปตามถนนซอยนะครับ จะสังเกตจะเห็นป้ายที่เขียนว่าทางลัดอิสรภาพ มันจะมีอยู่เป็นระยะ วิ่งเข้ามาจะเป็นบ้านคนกับหอพักจะเป็นส่วนมากนะครับ เห็นไหมครับ ถนนโล่งมาก ใช้เวลาเร็วมากครับ ตอนนี้วิ่งมาแค่นาทีเดียวเนี่ย รถไม่ติดเลยนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 10 โมงเช้านะครับ ก็ถือว่าเป็นการ ลัดเส้นทางเร็วมาก จากรถไฟฟ้าไปต่อท่าเรือในซอยนี้จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นระยะเนื่องจากมีประชากรอยู่หนาแน่น ใครจะหาที่พักในซอยนี้ใกล้รถไฟฟ้ามากๆ ราคาถูกกว่าฝั่งพระนครเยอะครับ ครูแนะนำเลย นักเรียนคนไหนรู้เส้นทางใหม่ๆ แจ้งครูได้ ตรงไปครับ ตรงไปเห็นไหมครับ เห็นหลังคาวัดแล้วเนี่ยครับ มาโผล่ตรงนี้แล้วครับ วัดอะไรเนี่ย ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับอันนี้ไม่ใช่วัดปลายทางแล้วนะครับ วัดปลายทางของเราคือวัดชิโนรสาราม หรือเขาเรียกว่าชิโนรสนั่นเอง มีโรงเรียนมัธยมด้วยนะครับ ขนาดใหญ่เลย นักเรียนอยู่เยอะ เห็นไหมครับ จะเห็นป้ายที่เขียนว่า ทางลัดถนนอิสรภาพ เป็นระยะเราก็วิ่งตามป้ายเลยนะครับ จากนั้นเส้นทางตรงนี้ นี่ครับ มาโผล่ที่วัดชิโนรสารามแล้วเห็นไหมครับ เร็วมากๆ จากจรัญเนี่ยมาโผล่อิสรภาพใช้เวลาไม่เกิน 2 นาทีเอง ข้ามสะพานข้ามคลองมา เร็วมาก อ้าว เจอแล้วครับ 1 ตัวครับผมไม่ใส่หมวกกันน็อกแม่มาแว้นอย่างนี้เดี๋ยวเถอะนะ ความปลอดภัยสำคัญที่สุด ดังนั้นขับขี่ปลอดภัยใส่หมวกด้วยนะครับทุกครั้งที่อัดคลิปใครไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ย ก็เห็นป้ายทะเบียนเลยนะครับ อาจจะโดนตำรวจเรียกเก็บ ค่าปรับตามหลังได้นะครับครูก็ไม่รับผิดชอบนะจ๊ะ จากตรงนี้จะเลี้ยวยากนิดนึงระวังนะครับ เป็นทางลงสะพานมา ดังนั้นทางด้านขวามือเนี่ยรถจะมาเร็วนะครับ ทางด้านซ้ายมือก็เป็นทางตรงมาจากแยกพานมก รถขึ้นสะพานก็มาเร็วตรงนี้ ต้องกระพริบไฟแล้วรอจังหวะดีๆครับ เมื่อจังหวะเวลาแรงลมและองศาพร้อมแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วบิดเลยครับ เพื่อเร่งให้พ้นระยะ ที่อันตราย พอปลอดภัยแล้วแล้วก็ชิดซ้ายเหมือนเดิมนะครับ ครูเนี่ยขับไม่เร็วนะครับ เห็นไหมครับ ข้ามสะพานตรงนี้โผล่อิสรภาพเรียบร้อย ทางวังนันกองทัพเรือลงสะพานมา จากนั้นเราจะมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือวัดอรุณ ตรงนี้จะมีเส้นทางลัดอีกเส้นหนึ่งไม่ต้องไปเลี้ยวที่แยกโพสามต้น เราสามารถเลี้ยวเข้าซอยพาณิชยการราชดำเนิน หรือซอยโรงเรียนมัธยมทวีธาภิเษกได้ตรงนี้ครับ ทางลัดหน้าปากซอยมีเซเว่น ตรงเข้าไปเลยด้านขวามือสังเกตดูจะเห็นโรงเรียนพาณิชยการราชดำเนิน เป็นโรงเรียนพาณิชย์ ของรัฐบาลนะครับ ก็มีนักเรียนหลายคนเรียนที่นี่ จากนั้นด้านซ้ายมือถือว่าเป็นโรงเรียนมัธยมชายล้วนฝั่งธนที่มีชื่อเสียง มานานเลยโรงเรียนทวีธาภิเษกนั่นเอง สอนม.1 ถึงม.6 ตรงไหมครับ ตรงนี้เป็นวัดวัดอะไรเนี่ย ครูจำชื่อไม่ได้ขออภัยด้วยวัดอะไร ใครรู้คอมเมนต์หน่อยครับวัดอะไรเนี่ย ตรงไปครับตรงไปเห็นเดอะฮักแล้วตรงไปนะครับตรงนี้เห็นไหมครับสะดวกมากเลยลดเวลาได้เยอะนะครับใครไปโผล่แยกศรีราชเนี่ยเสร็จแน่นอนหรือแยกท่าพระบอกเลยว่า ครึ่งชั่วโมงยังไม่ถึงเลยครับท่าเรือเนี่ย แต่ถ้าเกิดใช้เส้นทางนี้เนี่ย5 นาทีจบครับไวมากๆเลี้ยวขวาเปิดไฟมองให้ดีแล้วเลี้ยวเลยนะครับตรงนี้จะเห็นเป็นหอประชุมกองทัพเรือเลี้ยวซ้ายไม่ได้นะครับตรงนี้เป็นทางวันเวย์ตรงไปก่อนตรงไปก่อน ตรงนี้ก็ข้ามคลองนิดนึง ตรงไปนี่ใกล้ถึงแล้วนะครับด้านซ้ายเราเนี่ย2บล็อกเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วถนนตรงนี้เลี้ยวไม่ได้นะครับใครอย่าไปเลี้ยวนะเป็นวันเวย์นะครับต้องไปซอยถัดไปครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลยครับจากนั้นผ่านร้านข้าวหมูทอดอร่อยมากวัดอรุณเลี้ยวซ้ายตรงลานป้ายนะครับแล้วก็ตรงไป ทางนี้เลี้ยวขวาไปโผล่กองทัพเรือเลี้ยวซ้ายเข้าท่าเรือผ่านเมน วัดอรุณเหมือนเดิม ตรงนี้จะเห็นว่าใกล้ถึงซอยแล้วครับลดความเร็วเปิดไฟเลี้ยวขวาเมื่อ เห็นซอยตรงนี้วังเดิม8เลี้ยวเลยครับนี่ครับโรงเรียนประถมทวีธาภิเษกมุ่งหน้าเข้าสู่ท้ายซอยเอายาริสขวางทาง มุ่งหน้าเข้าสู่ท้ายซอยก็จะถึงท่าเรือวัดอรุณราชวรารามนั่นเองเป็นท่าเรือที่นักท่องเที่ยว ใช้บริการเยอะมากเพราะว่าสามารถต่อไปที่สถานีรถไฟฟ้าสาทรได้หรือไปอีกด้านหนึ่งก็ถึงจังหวัดนนทบุรีท่าน้ำนนท์เลยนะครับท้ายซอยสุดก็จะเป็นท่าเรือแล้วจ้าเป็นไงครับเส้นทางสาธารณะทางลัดระหว่างรถไฟฟ้าจรัญ13โฮมโปรและท่าเรือวัดอรุณ เรามาถึงแล้วตรงนี้ขอจอดตรงถนน หน้าโรงเรียนประถมทวีธาภิเษก แล้วก็ไปต่อเรือ ไปในเมืองได้เลยจ้าตรงนี้ทางแคบนิดนึงนะครับก็อันนี้เป็น ที่ที่เป็นโรงเรียนรัฐบาลสอนตั้งแต่อนุบาล1ถึงระดับชั้นป.6 เลยใครสนใจอยากเรียนโรงเรียนนี้ สามารถขอข้อมูลเข้ามาได้หลังไมค์เลยนะครับหรือว่าผู้ปกครองตรงนี้จอดได้เลยจ้าจอดแอบเพื่อความปลอดภัยเป็นยังไงบ้างครับกับการเดินทางในเวลากลางวันในวันแรก กล้องครูเวลาอยู่ในเวลากลางวันเนี่ยมันก็ชัดเจนเอาเรื่องอยู่นะกล้องเสี่ยวมี่แคม รุ่นแรกเลยนะครับใช้มา6 ปีแล้วยังไม่พังเลยทนทานมากเลย ใครอยากให้ครูพาไปเส้นทางไหนอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะวันละคลิปวันละคลิปก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ชมก่อนใคร เป็นกำลังใจให้ครูพาท่องโลกต่อไป วันนี้ต้องไปแล้วจ้า สวัสดีครับ